ทุกคนลุงขวัญพาหลงทางค่ะ คนอุดรจะกลับอุดรแต่พอมาถึงขอนแก่นไม่รู้เลี้ยวมาไหน เลี้ยวตาม GoogleMap มา ไหนๆก็หลงแล้วก็เลยบอกลุงขวัญเราไปขับ รถรอบอ่างกันลุงขวัญบอกเอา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  ดูท่าจะมีนกด้วยค่ะก็เลยลุงขวัญก็เลยจอด นี่นี่นี่มีอะไรแปลกหูแปลกตาให้เราได้ชมด้วย ถนนเส้นนี้รถก็ไม่มีนะถนนเป็นของเราเนาะลุงขวัญ โอ้โหต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ต้นอะไรเนาะสวยจังเลย
เห็นเหยี่ยวอยู่ข้างบนนั่นน่ะเห็นปะ
ตรงขนาดนี้น่าจะเป็นพวกต้นยางหรือเปล่าอ่ะ ตรงมากเลยค่ะ ไม่รู้เนาะต้นอะไรสูงใหญ่มากแต่ที่ป้าส้มเล็งก็คือนู่น สะพานข้ามแม่น้ำ ที่บ้านเราไม่มีเนาะเราเห็นแล้วเราก็ตื่นเต้นตื่นตา ต้นไม้ใหญ่สวยมากเลยค่ะแถวนี้ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น แล้วก็ยังมีอ่างเก็บน้ำขอเข้าร่มก่อนร้อน นู่นอ่างเก็บน้ำ นี่เดี๋ยวป้าส้ม
วันเหยี่ยวมันบินจะโฉบปลาแล้วนะ
ป้าส้มจะพามาดู อุปกรณ์ตกปลาหาปลาแบบชาวบ้าน ซึ่งแบบเนี้ยที่บ้านป้าส้มไม่มี เห็นแล้วก็อยากแวะอยากดู ไหนเนาะ นี่ค่ะนี่นี่นี่อยู่ปลาย ปลายของยอดไม้นี่ เห็นไหมคะข้างหลังนู่น ไหนล่ะคะ ขอเล็งใหม่ก่อน นั่นไงคะนั่นนั่นนั่น ตอนนี้เขาจอดอยู่นิ่งๆเลย ไม่ได้เห็นเขาทำงานเนาะ มีหลายอันค่ะมีหลายอัน มีหลายแบบ เดี๋ยวป้าส้มจะแพนให้ดู เป็นที่แปลกตาค่ะป้าส้มชอบมากเลยน้ำเนี่ย น้ำกับทุ่งสีเขียวนี่เป็นอะไรที่ชอบมาก นู่นไงคะข้างหลังนู่นสวยไหม เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆอีกทีนึง